ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บลูพลาดท่าเสมอจิ้งจอกสยาม หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง เลสเตอร์เหมารถบัส รูปเกมตลอด เก้าสิบ นาทีต้องบอกเลยว่าเป็นฝ่ายเชลซีที่แทบจะพับสนามบุกอยู่ข้างเดียวตั้งแต่เริ่มเกม โดยเลสเตอร์ถอยลงมาตั้งรับต่ำและรอโอกาสในการสวนกลับ ซึ่งก็ได้ความยอดเยี่ยมของเจมส์ แมดดิสันที่ยิงไกลสุดสวยให้ผู้มาเยือนออกนำก่อน ซึ่งหลังจากขึ้นนำทีมของร็อดเจอร์ก็แพ็คหลังบ้าน ชนิดที่แทบจะไม่มีช่องเจาะเข้าไปซึ่งนั่นทำให้การโจมตีส่วนใหญ่ของสิงห์บลูมาจากการยิงไกลเป็นส่วนใหญ่ แต่แล้วในที่สุดอลอนโซ่ก็อาศัยจังหวะฉาบฉวยสอดขึ้นไปตีเสมอให้เจ้าบ้านได้สำเร็จ แม้หลังจากนั้นสิงโตน้ำเงินครามจะพยายามครองบอลบุกเข้าใส่อย่างหนัก แต่ก็เข้าพื้นที่สุดท้ายได้ค่อนข้างยาก จนจบด้วยผลเสมอหนึ่งต่อหนึ่งชนิดที่มีโอกาสยิงไปถึง ยี่สิบ ครั้ง ในขณะที่จิ้งจอกสยามยิงไปเพียง สอง ครั้งตลอดทั้งเกม สอง สิงห์บลูกับโอกาสสุดเปลือง ก็น่าเห็นใจที่วันนี้เลสเตอร์มาเล่นเพื่อหวังมีแต้มติดมือนั่นทำให้การโจมตีของเจ้าบ้านส่วนใหญ่มาจากลูกยิงไกล ซึ่งก็ไม่ใช่งานยากนักสำหรับจอมหนึบอย่างแคสเปอร์ ชไมเคิล อย่างไรก็ตามเชลซีเองก็พอจะสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำเน่งๆ ได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ติดที่ปัญหาเดิมๆนั่นก็คือจังหวะสุดท้ายที่ไม่เฉียบขาดพอ ทั้งจังหวะโขกเน่งๆของลูกากู จังหวะยิงวืดของฮาแวส และที่สำคัญจังหวะชาร์จจ่อๆของบริสิทธิ์ที่ยิงออกไปแบบหน้าตาเฉย จึงไม่น่าแปลกใจที่ปัญหาดังกล่าวนี้เองที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เชลซีไปไม่ถึงฝั่งฝันในฤดูกาลอันยากลำบากนี้ สาม การันตีอันดับที่สาม หนึ่งแต้มในวันนี้ทำให้เชลซีเก็บได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ทิ้งห่างอันดับสี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้ว สาม คะแนน แม้จะยังเหลือเกมนัดสุดท้ายอีกหนึ่งนัด แต่ผลต่างประตูได้เสียของสิงห์บลูและไก่เดือทอง ก็ห่างกันถึง สิบแปด ลูก จึงค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าสเปอร์ แม้จะทำแต้มเทียบเท่าได้ในแมตช์สุดท้าย แต่คงไม่สามารถถล่มนอริชซิตี้ขาดลอยถึงขนาด สิบแปดต่อศูนย์ อย่างแน่นอนซึ่งนั่นทำให้สิงโตน้ำเงินครามสามารถการันตีอันดับที่สามในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เอดูอาร์เมนดี้ หก คะแนน แทบไม่มีจังหวะเซฟให้เห็นเลย จะมีก็เพียงแต่จังหวะที่ออกมาตัดลูกหลุดเดี่ยวของฮาวิบานช่วงท้ายเกมเท่านั้น เตียโก้ซินวา หก คะแนน วันนี้แม้จะไม่เจองานหนักมาก แต่ก็มีจังหวะพลาดง่ายๆให้เห็น รวมถึงจังหวะเสียประตูที่ปล่อยให้เมดิสันล็อกหลบไปยิงได้ง่ายๆอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ด คะแนน เกมรับทางกราบซ้ายทำได้ดีตามมาตรฐาน เข้าปะทะได้ดุดันและแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศ เทปโปชโรบา เจ็ด คะแนน วันนี้คุมเกมรับทางขวาได้ดี มีโอกาสเติมขึ้นสูงไปลองส่องไกลอีกด้วย แต่น่าเสียดายที่ไปติดเซฟของชไมเคิล มาร์กอส อลอนโซ่ เจ็ด คะแนน แม้จะมีส่วนต้องรับผิดชอบกับประตูที่เสียไป แต่เกมรุกวันนี้ก็ถือว่ามีบทบาทพอสมควร รวมถึงเป็นคนสอดขึ้นไปยิงตีเสมอให้ทีมในช่วงครึ่งเวลาแรก ริชเจมส์ แปด คะแนน วันนี้เล่นได้ค่อนข้างโดดเด่น มีส่วนร่วมกับเกมรุกทางขวาอย่างมาก และเป็นคนเปิดสุดสวยไปให้กับอลอนโซ่ยิงเข้าไป จอร์จินโญ่ เจ็ด คะแนน คอยคุมจังหวะเกมและต่อบอลลำเลียงบอลกลางสนาม เล่นได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเพราะไม่ถูกกดดันจากผู้เล่นของทีมเยือนมากนัก เอ็นโกโล ก็องเต้ หก คะแนน คอยไล่บอลกลางสนาม แต่วันนี้มีจังหวะเข้าบอลโฉงฉางบ่อยครั้ง แถมเกมรุกก็ยังสร้างโอกาสให้ทีมได้ไม่มากนัก คริสเตียน พูลิซิช หก คะแนน มีโอกาสได้กระชากลากเลื้อยอยู่บ้างในวันนี้ แต่กลับพลาดโอกาสทองในจังหวะยิงจ่อๆแต่กลับหลุดกรอบออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ ฮาคิม ซิเยก เจ็ด คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมรุกค่อนข้างเยอะ ได้โอกาสเปิดบอลเข้าไปลุ้นในพื้นที่อันตรายหลายครั้ง รวมถึงมีจังหวะส่องไกลเน้นหลายรอบ แต่ยังไม่เฉียบขาดมากพอ โรเมลู ลูกากู หก คะแนน ได้เล่นกับบอลค่อนข้างน้อย แต่ก็มีจังหวะได้จบ แต่ก็ทำพลาดไป สามารถพักบอลเก็บบอลในแดนหน้าสวยๆหลายครั้ง ตัวสำรองเซซ่า อัสปริกตาแทนที่พูลิซิชนาทีที่ เจ็ดสิบสอง หก คะแนน ลงมาทำหน้าที่วิงแบ็กฝั่งขวา ได้โอกาสเติมลุ้นไปเปิดอยู่บ้างในช่วงท้ายเกม รูเบน ลอฟตัสชีกแทนที่กองเต้นาทีที่ เจ็ดสิบสอง หก คะแนน ลงมาเน้นทำเกมรุกแต่ยังสร้างความแตกต่างได้ไม่มากนัก ไค ฮาแวร์ทซ์แทนที่ลูกากูนาทีที่ เจ็ดสิบแปด หก คะแนน กลับลงมาประจำการในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า โอกาสจัดว่าค่อนข้างน้อย แต่ก็พลาดโอกาสทองในเขตโทษที่จั่วลมไปอย่างน่าเสียดาย เหนือกว่าเห็นเห็น ทูเคิลงงเชลซีต้องไล่แบ่งแต้มเลสเตอร์ เราเป็นทีมที่ดีกว่าและสมควรชนะ เราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขา แต่เราโดนลงโทษจากลูกยิงหน้าเขตโทษ เราสร้างโอกาสได้มากพอที่เป็นผู้ชนะ เราไม่ยื่นโอกาสให้เลสเตอร์ ดังนั้นผมจึงพอใจกับฟอร์ม ทูเคิลเอ่ย มันเป็นเรื่องที่เสียสถิตินิดหน่อย เราไม่ได้รับในสิ่งที่สมควร เราได้ประตูจากวิงแบ็กและมันเป็นแอสซิสต์จากวิงแบ็ก ผมคิดว่ากองเต้โอเค เขาเป็น key man เขาต้องอยู่ในสนาม แต่เขาได้เล่นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกม เขาคือโมซาลาห์ของเรา เขาคือฟันไดค์ เขาคือคิเลียน เอ็มบัปเป้ของเรา กุนซือชาวเมืองเบียร์เอ่ยถึงมิดฟิลด์เฟรนช์แมนที่เปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง โดยมีรูเบน ลอฟตัสชีกได้ลงสนามเนื่องจากยังไม่ฟิตเต็มสูบ มันเป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องแก้ไข ผมไม่อยากส่งเขาลงเล่น แต่เราคิดถึงเขามาก และเขานำบางสิ่งมามอบให้ทีมได้ เขาสามารถแบกทีมได้และก่อให้เกิดความแตกต่าง เขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นเพราะเขาไม่ถูกสปอตไลท์สาดส่อง เขาจึงยิ่งมีความสำคัญต่อทีม ทีมใหญ่ต้องการนักเตะแบบนี้ โดยเหตุนี้ทุกคนจึงรักที่จะได้เล่นกับเขา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ